ครับมื้อนี้มามันเลี่ยงแล้วครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาฉลองปีใหม่กันนะพี่น้องมื้อนี้ลงหนองสา
กำลังเอาขึ้น
กำลังสิเอาขึ้นครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้
นี่แต่เมื่อสมัง
มันมีสมือสมังได้มื้อนี้
ยังพอพอคำ
แหทีแหห่างว่าไป นิ่งละแม่นแล้วครับนิ่งคันนิ่งนิ่งนี่แม่นแล้ว
เออ
เนี่ย
นั่นนั่นโอ้
เนี่ยมันหยังอีกเนาะว่านี่
เอายกแมงขึ้น
โอ้
หลุดบ่ยักเว้ย
แห
หอบขึ้นเบิดแหเลยบัดนี้
หอบต้นเบิดล่ะ
ว้ายอื้อๆยางคักแล้วตัวหน่อยๆผัดหวา
เศร้าไปถือขาเจ้าของยังวะ
พุ่นเฮ้ยเอาเอาบอกแล้ววะเนาะ
แค่วะเนี่ย
พุ่นไพ่แล้วไพ่แล้วพุ่น หลุดเรียบร้อยโอ้
นี่คู่มันนี่คู่มันเนี่ยคู่มันกับปลาเข็งนี่โอ
ยพี่น้อง โอ้ยปลาเข็ง
นี่นี่มดเขาได้เฮือแล้วเขาได้เฮือแล้ว
้ คู่มันได้เนี่ย
สาบ่ใหญ่เลยพี่น้องนี่นี่นี่ปลาปลา
นั่นนั่นนั่นมึงเอาไปทุบใส่มองหันไว้ บอกไอ้หัวเสียบเขาหันน่ะ
นี่ครับ เบิ่งเบิ่งผลงานพี่น้องนี่พ่วมต้มแซ่บจี้เพียบเผาแซ่บ อืม มือนี้เป็นมือสลองบางคนเพิ่นก็สูบเด้อพี่น้องปลาผู้ขาบ่สูบ
นั่นเขาไปหันอีก บ่แล้วมันมันโบกแหเด้เห็นปีนออกเลย
ขั้นสูบแล้วมันกินเทื่อเดียว ปลาน้อยก็ตาย
ใส่เลยนั่นนั่นใส่มองหันรถ
นี่มันจังแซ่บใส่ความสามารถ
ไปอีก เออโอ้ยบ่ถึงบ่ปกฟังเว้ย
โอ้ยคือกอดีแท้
เฮ้ยก็ปกฟังผู้แล้วดึงแหไปบ่ต้องอันนี้ดึงแหขึ้นไป
นั่น
โคตรเพิ่นบอก
บ้างทั้งนี้
โอ้ยหมาหน่อยกับพ่อหมาหน่อยพี่น้องนี่
มันวานตีมันเว้ยมันปานอยู่เหอะหุ่น
ตัวนี้มันก็มันก็แห้งเลย
นี่แหละจังหวันบ่อยากงุ่มมันก็จังสีที่ละแหอัน
มันเปลือบ่
มันติด เออ
น่ะ
บักไงเลยห้องนัดบังหัน
จักละ
โอ้ยฟังมันสิ
ถ้ามันได้มากมันมันโมเมนตัวนี้นะโดดเด้ อ่าเดี๋ยวได้ตัวใหญ่จะสิทายทำต่อพี่น้อง
โอ้ย
โอเคสวัสดีครับซ้ำนี่ก็พี่น้องเดี๋ยวได้ตัวใหญ่ทายทำต่อ